ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเหรียญพ่อท่านพรหมแห่งวัดพลานุภาพนะครับ เจ้าท่านพรหม เป็นพระเกจิ ดังทางด้านภาคใต้ ในสายหลวงปู่ทวดนะครับปลุกเสก หลวงปู่ทวดร่วมกับพ่อท่านเขียวแห่งวัดห้วยเงาะพ่อท่านซุ้นพ่อท่านหวาน เป็นพระเกจิที่ มีความ เมตตามหา นิยม กับผู้ที่ได้บูชา ติดตัวหรือผู้ที่อาราธนา ในสายหลวงพ่อพรหมเนี่ย ทางด้าน ต่างชาติมาเลสิงคโปร์ แม้กระทั่ง ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ใน ต่างประเทศในประเทศ ก็นับถือท่านนะครับเป็นเกจิ ที่ น่าเคารพนับถือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและก็สมถะนะครับ ครับก็มาดูเหรียญด้านหลังของท่านนะครับจะมีการตอก หมายเลขกำกับประจำองค์พระทุกองค์นะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นเศรษฐี นะครับใช้แล้วก็ คุ้มครองเมตตา มานิยมกับ ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับ ครับท่านใดชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ